บาร์เซโลนานะครับ ได้ตกไปในยูฟ่ายูโรปาลีกเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นปีที่สองติดต่อกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับมันเป็นหน้าที่ของผมนี่แหละครับ ที่จะมาทำให้บาร์เซโลนากลับมาเป็น คืนสู่ความยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับ ผมจะทำให้บาร์เซโลนากลายเป็นแชมป์ลาลิก้าอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แชมป์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยครับ ไปติดตามกันดีกว่าครับ ถ้าจะเล่นคุมบาร์เซโลนานะครับ มันก็เป็นคนอื่นไปไม่ได้แล้วละครับ ยกเว้นดิเอโกซิมิโอเน่เอาไม่ใช่นะครับ เป็นชาบี้นะครับ เจ้าเอ่อโค้ชโค้ชบาร์เซโลนาคนปัจจุบันสิเออเอ่อในเกมนี้นะครับ บาร์เซโลนาไม่มีสนามเป็นของตัวเองนะ ก็ เขาไม่มีลิขสิทธิ์สนามนะครับ ก็ต้องเอาสนามนี้ไปนะ ทีมที่เรามีนะครับ ก็จะดูหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือเป็นทีมที่ดีอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่รู้ทำไมในชีวิตจริงมันกากได้ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรขาดหายไปครับ โอเคครับ ทีมของเราดู ปกติแล้วนะครับ ทีมของเราก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็มีหลายส่วนเลยนะครับ ที่ต้องปรับปรุงและพัฒนานะครับ ก็ที่ผมอยากพัฒนาก็คือเอาบูสเกตออกนะครับ อายุ สามสิบสาม แล้วขายไปได้แล้วนะครับ แบ็คขวาใหม่นะครับ น่าจะสำคัญมาก จัด สอง เรื่องนี้ก่อนแล้วกัน โดยเรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านยูโรนะครับ ก็ พอจะซื้อผู้เล่นดีๆ มาได้ สอง คน แต่ไม่ได้ดีขนาด world class อะไรขนาดนั้น เป็นเล่นทีมอย่างบาร์เซโลนาแล้วเนี่ย เขาไม่มานั่งซื้อนักเตะมาปั้นหรอกครับ ถึงแม้ว่าเขาก็มี academy ของเขาใช่ไหม ก็เลย ผมคิดว่าถ้าจะให้สมจริงหน่อยเนี่ย ซื้อนักเตะที่มันดังแล้วเก่งแล้วมาเลยครับ คนแรกที่ผมนึกได้นะครับ ก็คือโรดรีนะครับ กลางรับของแมนซิตี้นะ แต่ว่าถ้าเราซื้อเขามาเนี่ย เราหมดตูดแน่นอนครับ แล้วเราจะไม่มีตังค์ไปซื้อคนอื่นครับ ผมเลยหันมามองนี่ครับเดคแลนไรซ์ครับ เป็นนักเตะที่ถือว่าเก่งแล้วนะ ในในความคิดผมนะ มันพร้อมสำหรับทีมใหญ่ที่จะมาซื้อแล้วเนี่ย แต่ว่าเขาก็ถูกด้วยครับ แล้วก็ยังโตได้เพิ่มอีก ก็ผมว่าจะมา ซื้อเดคแลนไรซ์เนี่ยแหละครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ เดคแลนไรซ์นะครับ ได้เข้ามาได้มาทีมใหญ่สักทีนะครับ คือทีมนั้นก็คือบาร์เซโลนานะ ผมให้เซอร์จิโอบิสกิตเข้าไปนะครับ แล้วก็อีก สามสิบ ล้านยูโรนะครับ เดวิดมอยส์ก็บอกว่า โอเค นะครับผมนี่ได้ A มาแล้วครับ เป็นกลางรับของเราเอ่อทีมเราในซีซั่นแรกก็จะดูหน้าตาประมาณนี้นะครับ ผมให้อาราโฮไปเล่นตรงแบ็คขวานะ แทนแทนกุนเด้นะครับ ตอนแรกกุนเด้เล่นอยู่ใช่ปะตรงแบ็คขวา แต่ผมให้อาราโฮไปเล่นแทนนะครับ ไม่รู้ทำไมนะ ว่าทำไมต้องเปลี่ยนจากในชีวิตจริงนะครับ แต่ว่า ผมชอบผมชอบแบบนี้มากกว่าครับผม แต่ลองคิดใหม่อีกทีแล้วเนี่ย น่าจะเอา กูดเด้มาเล่นเป็นแบ็คขวา เพราะว่า stat ในการ วิ่งเขาดีกว่า แล้วก็เอาอย่างนี้แล้วกันนะครับ กุนเด้เล่นทางขวาเราโฮเล่นตรงกลางกับคริสเตนเซนนะครับ ทีมในซีซั่นแรกของเราก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับใครยังไม่รู้นะครับ ผมซื้อเมสซี่มาตั้งแต่ ก่อนที่ผมจะบอกใครนะครับ มันเป็นความลับนะ โอเคครับ มาดูกันว่าซีซั่นแรกบาร์ซ่าจะทำได้เป็นยังไงบ้าง ผมได้ดูทีมนี้อุ่นเครื่องไปสามนัดนะครับ ผมเห็นแล้วว่ามันดีไม่พอนะครับ ผมก็เลยจะมาซื้อกองหลังคนใหม่ครับ ฟิกาโยโทโมริครับ คนนี้มีศักยภาพที่ขึ้นไปถึง เก้าสิบ เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อนะ จาก แปดสิบสี่ ขึ้นไป เก้าสิบ คือเยอะมากนะครับ และนี่ครับผมอีกคนหนึ่ง บาร์เซโลนาซื้อมาคนที่สามในฤดูกาลนี้ครับ ฟิกาโยโทโมริ ตอนแรกกะว่าจะไม่ซื้อใครเพิ่มแล้วครับ แต่ว่าดูแล้วมันต้องซื้อจริงๆครับ ไม่งั้นไม่ไหวแน่นอน ทุกคนครับ ตอนนี้เดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ผมอยากให้ทุกคนดูนี่ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเจอเรอัลมาดริดกัน ตอนนี้ ช่วงต้นเดือนของนี้นะครับ คือผมเพิ่งเริ่มเล่น ยังไม่ได้ซื้อโทโมรินะ ดูครับ แพ้ลิเวอร์พูล แพ้วูฟ แพ้อาร์เซนอล ตั้งแต่ผมซื้อโทโมริมาเท่านั้นแหละครับ เดือนสิงหาคมเสมอครับ เสมอ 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 แล้วก็เพิ่งมาชนะเกมแรกครับ ตอนวันที่ ยี่สิบห้า กันยา แล้วก็ชนะมาตลอดเลยครับ เหมือนเล่นเข้ากันได้สักทีนะครับ เนี่ยครับ ชนะมารัวๆครับ ชนะมารัวๆครับ แล้วก็เนี่ยครับ มีสะดุดเสมอบ้างครับ แล้วก็เสมอชนะแบ่งพัดกันไปครับ อันนี้ก็คือบาร์เซโลนายังไร้พ่ายนะครับ อือหือ นี่ครับ อยู่ที่สาม แอตมาดริดอยู่ที่หนึ่งนะครับ แล้วเรอัลมาดริดอยู่ที่เจ็ดนะ โอ้โห แล้วเกมต่อไปเราไปเจอเรอัลมาดริดครับ เอ่อ มีคนเพิ่งซื้อ อาราโฮไปนะครับ เราก็เลยมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ล้านนะครับ แต่ว่าแบ็คขวาที่ผมมีที่ผมอยากได้นะครับ เขายังไม่ขายนะครับ ผมก็เลยจะมาซื้อแบ็คซ้ายก่อนนะครับ ก็คืออัลฟอนโซเดวีนะครับ แบ็คซ้ายชาวแคนาเดียน นะครับผม มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ ล้านนะครับ แต่ว่าผมว่าเราไม่ต้องใช้เงินเยอะขนาดนั้นก็ได้ครับ และนี่ครับผมอัลฟอนโซเดวีนะครับ เข้ามาอยู่ ในถิ่นของบาร์ซ่าครับ ในราคา เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับผม จบซีซั่นแรกกันไปแล้วนะครับ ตารางก็จะประมาณนี้นะครับ ตารางลาลิก้านะ เราจบในอันดับสองนะครับ ถือว่าไม่เลวเลยนะสำหรับซีซั่นแรก แอตมาดริดได้แชมป์ไปนะครับ ห่างกันตั้งเจ็ดแต้มนะ เก้าสิบเอ็ดต่อแปดสิบสี่ นะครับ แล้วเราก็อยู่จบเหนือกว่าเรอัลมาดริดด้วยนะครับ ถือเป็น เรื่องที่ดีมากเลยนะครับ แล้วสำหรับซูเปอร์โคปานะครับ เอ่อ เรอัลมาดริดเขาได้ไปนะครับ โคปาเดลเรนะครับ เรอัลมาดริดก็ได้ไปอีกเหมือนกันนะครับ โอ้โห เขาได้สองถ้วยเราไม่ยังไม่ได้สักถ้วยแล้วนะครับ แชมเปี้ยนลีกนะครับ แชมเปี้ยนลีกแมนซิชิงกับลิเวอร์พูลครับ อื้อหือ มันควรจะเป็นแบบนี้ในปีที่แล้วนะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ที่เราผ่านกันมานะครับ แต่เป็นเรอัลมาดริดกับลิเวอร์พูลคู่นี้น่าดูมากนะครับในชีวิตจริง เราไปพลาดตรงไหนครับผม เราไปพลาด เราไม่พลาดในกลุ่มนะครับ เราไม่ไร้พ่ายในกลุ่มนะครับ รอบสิบทีมเราผ่านมาได้ครับ รอบแปดทีมนี่ไงครับ บาร์เซโลนาแพ้ลิเวอร์พูลไป สี่ประตูต่อสองนะครับ ในสกอร์รวม ก็ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เข้ารอบแปดทีมได้ เราสามารถปรับปรุงได้เพิ่มได้ครับ มาดู stat กันของแต่ละคนบ้างครับ ดาวซัลโวของเราครับ เป็นใคร ไปไม่ได้นอกจากโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ ลดลงมาสองเรตติ้งแล้วเป็น แปดสิบเก้า แล้วนะครับ ยิงไป สามสิบสาม ลูกนะครับเฟรานตอเรสยิงไป สิบเก้า นะครับ ขนาดเป็นผู้เล่นสำรองนะครับ เมสซี่ยิงไป สิบเจ็ด แอสซิสต์เจ็ดนะครับ ก็ลดลงมา สาม แล้วครับคนนี้ เคสซี่หรือเคสซี่เย่ก็ไม่รู้นะครับ ใครไม่ใช่ผมเห็นคนอ่านแบบหลายแบบมากนะครับ ยิงไป แปด นะครับ กลางรับนะครับเนี่ย เปดรียิงไป หก เมมฟิสเดอปายยิงไป หก นะครับ ราฟินยายิงไป หก อัลฟอนโซเดวี่นะครับ ยิง สี่เดแคลนไลท์ยิง สาม แอสซิสต์สอง ก็ประมาณนี้แล้วกันนะ มาให้ดูนะจอมแอสซิสต์ของเราบ้างครับ จอมแอสซิสต์ top assist ของเราก็คือเปดรีนะครับ แอสซิสต์ไปแค่ เก้า นะ แล้วก็เฟรานตอเรสครับ เมสซี่ ส่วนใหญ่มันก็กระจายกระจายกระจายกันอยู่นะครับ เฟรงกี้เดยองด้วย หก เนี่ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ผมถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับซีซั่นนี้ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ถ้วยมาเลยก็ตาม แล้วทีมเราก็โกรธเราอยู่นะครับ แต่ว่า ในซีซั่นต่อไปเราพัฒนาได้อีกครับ แล้วเงินของบาร์เซโลนาเนี่ยมันไม่ใช่น้อยๆครับผม ไปดูซีซั่นต่อไปกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับมาต่อกันในซีซั่นที่สองเลยนะครับ ซีซั่นที่สองนะครับ ทีมเราก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่ผมอยากจะทำก็คือเปลี่ยนหน้าเป้ากับปีกขวาของเรานะครับเลวันดอฟสกี้กับเมสซี่นะเขาเริ่ม แบบว่าพัฒนาลดลงแล้วนะครับ ฟอร์มตกแล้วนะฮะเลเนื่องจากความแก่นะครับผม โดยเรามีเงินอยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านยูโรครับ ก็ ผมคิดว่ามันจะเยอะกว่านี้นะครับ แต่ว่าก็ไม่เป็นไรครับผม เอ่อ จากที่ผมบอกว่าจะซื้อปีกขวากับ กองหน้าเป้านะครับ เหมือนปากจะไม่ตรงกับใจสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมซื้อแบ็คขวามาครับ จากไบเยิร์นมิวนิกครับ เจ็ดสิบ ล้านยูโรนะ ผมมองว่าแบ็คเอ่อปีกขวาเนี่ยเรามีอุสมานเดมเบเล่อยู่แล้วนะครับ ที่ตอนนี้เล่นอยู่ที่ปีกซ้ายนะ แล้วหน้าเป้าของเราเนี่ยครับก็ เรวานยังไม่แย่ขนาดนั้นนะครับ แปดสิบเก้า ก็คือถือว่ายังดีอยู่ครับ เดี๋ยวค่อยดูใน เอ่อหน้าต่างถัดไปท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ มียื่นมาขอยื่นมาขอซื้อเมสซี่นะ ก็ถึงเวลาที่ต้องไปแล้วนะครับ เมสซี่แก่เกินไปสำหรับบาร์เซโลนาหลายๆคนอาจจะอยากให้เมสซี่อยู่แขวนสตั๊ดที่บาร์เซโลนานะครับ แต่ว่าในวันนี้นะครับ เราไม่ได้จะมาให้ เราวันนี้เราจะไม่มาซึ้งกันนะครับ วันนี้เราจะมาหาชัยชนะครับ ผมกระหายความชัยชนะมากครับ แล้วเมสซี่ตอนนี้ไม่น่าใช่คนที่ถูกต้องในจะมาหาชัยชนะด้วยนะครับ ลาก่อนครับเมสซี่บ๊ายบาย ไม่นะครับเมสซี่เมสซี่เดินออกจากบาร์เซโลนาอีกแล้ว ดูหน้าเขาเศร้ามากเลยนะครับ โอ้โห โอ้โห เสียใจด้วยนะครับ แฟนบาร์เซโลนาที่ดูอยู่นะครับ นี่ครับ โอ้โห เดินออกมาคนเดียวซะด้วย โอ้เราหันกลับมาแบบไม่ no สน no care สุดๆ อือหือ ตลาดซื้อขายก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ทีมเราก็หน้าตาประมาณนี้นะครับ เฟอร์รานตอเรสปีกซ้าย ฮาแลนด์หน้าเป้านะครับ เดมเบเล่ปีกขวาครับ เดยอง เดแคนไลส์ แล้วก็เปดรีนะครับ เป็นกองกลางของเรา อัลฟอนโซเดวี คุนเด โทโมริ แล้วก็ มาสราวี ผมจะไม่พยายามอ่านชื่อเขาแล้วกันนะครับ เป็นกองหลังแล้วก็เทสเตเกนนะครับ เป็นผู้รักษาประตูให้เรา แล้วดูสำรองทีมเราครับ โอ้โห คุณภาพชัดๆครับ แต่ผมลืมซื้อโก โกเรา ห้าสิบ นะครับ ไม่อยากจะเชื่อ นี่นะครับผม ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับ เราได้มาเข้าชิง ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ในซีซั่นที่สองเท่านั้นนะครับ ที่เรามาคุมทีม เอ่อ ทีมเราไม่ค่อยชอบเราเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าทำไมนะครับ ถึงแม้ว่าขนาดเรา พาเขามาถึงจุดนี้นะครับผม ทีมเราก็จะประมาณนี้นะครับ หน้าตาแปลกไปกว่าเดิมนิดนึง แต่ก็โดยรวมแล้วไม่มีอะไรเปลี่ยนไปมากนะ มาดูกันดีกว่าหนทางที่สุดยากลำบากนะครับ มาเจอกับปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ เราชนะ ทีมอะไรวะ จะไม่ได้ มันเป็นทีม ทีมจากอิตาลีที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ อ๋อ มันคือลาซิโอนะครับ เราชนะแมนซิตี้มาได้ สองหนึ่ง นะครับ เอ่อ ชนะปอร์โต้มา สี่หนึ่ง นะครับ แล้วเราก็ ในรอบแบ่งกลุ่มของเราก็ top นะครับ เรามาดูกันใน ลาลีกาบ้างดีกว่าครับ ลาลีกาเราจะได้แชมป์หรือเปล่า แล้วเราก็ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับ ชนะเรอัลมาดริดไปแค่แต้มเดียวเท่านั้นนะครับ โอ้โห ซีเอ่อ challenge นี้จะจบเพียงแค่สองซีซั่นจริงเหรอ มาดูอันอื่นกันบ้างครับซูเปอร์โคปาเราแพ้เละเลยครับ แพ้ให้แอตมาดริดเละเลยนะครับ เอ่อโคปาเดเลนะครับ ก็ ไม่ได้นะครับ แอตมาดริดได้ไปอีกคนนึง แต่ว่าที่เรามีโอกาสจะได้นะครับ ก็คือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั่นเองครับผม ผมก็ไม่เข้าใจนะว่าทำไมทีมเราแบบ ไม่ถึงทำไมถึงไม่ชอบก็ไม่รู้นะครับ เพราะว่าเราได้แชมป์ลาลิก้ามาแล้วนะ แล้วเราได้ลุ้นแชมป์เอ่อยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอาละครับ มันได้เวลามาเล่นแล้วนะครับ นัดนี้นัดชิงของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผม ทั้งสองทีมเป็นทีมใหญ่จากยุโรป จากฝรั่งเศสทีมหนึ่งแล้วก็จากสเปนทีมหนึ่งนะครับ มาดูทีมของปารีสกันก่อนนะครับ เอ็มบัปเป้ เลาตาโร มาร์ติเนสครับ วิตินยา มาร์โกโลเรนเต้ โทนี่โครส ลุยส์ เมนดี้ มาควินยอส อาราบา ฮาคิมี่ แล้วก็ดอนนารูม่านะครับ สำหรับบาร์เซโลนานะครับ ก็มี big name ไม่แพ้กันครับ เฟอร์รานตอเรส ฮาแลนด์ ราฟินยา เปดรี เดแคนไรส์ เดยอง อัลฟอนโซ เดวี กุนเด โทโมริ แล้วก็ผมก็จะไม่พยายามจะไม่พยายามอ่านแบ็คขวาครับ แล้วก็เทสเตเกนนะครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม ในคืนนี้ใครจะเป็นแชมป์แห่งยุโรป นี่ครับ แฟนๆ มารอดูอย่างคึกคักนะครับ มีทั้งสองทีม นี่ครับ แฟนปารีส ผมไม่รู้นะครับว่าอันนี้สนามไหน อ๋อ อันนี้น่าจะสเปอร์ป่ะ น่าจะท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมนะครับผม เห็นจากไก่เมื่อกี้ มาแข่งกันในอังกฤษนะ ไปเริ่มกันเลย เราได้เคลียร์ก่อนครับ ใส่ชุดสีเหลืองนุ่มนวลมากครับ เอ็มบัปเป้หลุดมา โอ้โห ได้ยิงนะครับ แต่ว่ามันข้ามคานออกไปไกลเลยครับ ไม่ได้ลุ้น บาซ่าได้มาทางขวาครับ เปิดเข้ามาฮาแลนด์รออยู่ครับ แต่ว่าบอลมันสกัดออกไปได้ บาซ่าได้มีโอกาสบุกครับ ราฟินญาจ่ายแทงมาให้ฮาแลนด์ แต่ฮาแลนด์ไม่ไปวิ่งไปไม่ถึงบอลนะครับ บอลแทงทะลุมาให้เอ็มบัปเป้นะครับ อยู่ฝั่งซ้าย ลังวิ่งเข้ามาหาช่องเปิดให้เพื่อนครับ เลี้ยงตัดเข้ามาได้ในกรอบเขตโทษ แย่งได้ครับ อย่างสวยงามครับ กุนเด้นะ ยังอยู่ในกรอบเขตโทษ แล้วเคลียร์ไปได้แล้วครับ สวนกลับทันทีครับ ฮาแลนด์จับบอลยาวไป บี เอส จี บุกมาครับ จ่ายตัดเข้ากลาง ได้ยิงครับ ข้ามคาน โทนี่โครส ไม่ใช่ครับ เลาตาโรมาติเนสครับ โอ้โห ลูกทีมของชาวี่ไม่ได้ ไม่ได้ยิงเลยนะครับ เราได้ยิงครับ เอ็มบัปเป้ ติดเซฟของเทสเตเกนครับ ลูกคอร์เนอร์เปิดเข้ามาลูกนี้ เดยองจะเคลียร์แต่มันเคลียร์ไม่ขาด เทสเตเกนมารับได้ในที่สุดครับ เอาแล้วหลุดมาสองคนครับ ปารีส โทโมริ จัดการได้สวยมากครับ ฮาแลนด์จ่ายสวยมากครับ ให้เฟอร์รานตอเรสวิ่งมายิงซัดลูกนี้ติดเซฟนิดเดียวครับ ไม่ติดเซฟนะยิงออกไปได้ไงก็ไม่รู้นะครับเมื่อกี้เอาแล้วตัดบอลได้สูงครับ ฮาแลนด์ได้บอลอยู่ ล็อกเข้าขวา เลี้ยงหนีมาได้แล้วได้ยิงครับเป็นประตูครับ หนึ่งประตูต่อศูนย์ โดยเออร์ลิงฮาแลนด์ในนาทีที่ สามสิบหก นะครับ บาร์ซ่าถึงบุกมาน้อยแต่ก็บุกมาเราได้ประตูนะครับ นี่ครับ ดูใหม่นะครับ เป็นการแย่งบอลได้นะครับ แล้วฮาแลนด์ก็เลี้ยงหลบมาสวยงาม แล้วก็ยิงด้วยขวาครับ โล่งๆเดียวๆอย่างนี้ฮาแลนด์ไม่พลาดครับผม บาร์เซโลนาขึ้นนำก่อนครับจากลูกยิงของเออร์ลิงฮาแลนด์ โอเฟอร์รานตอเรสครับ จะหลุดมาอยู่แล้วครับ แต่ว่าโดนเสียบไปอย่างนี้นอนเจ็บจะเจ็บ จะต้องเปลี่ยนออกหรือเปล่า โอเคครับเขาเป็นเป็นเรื่องที่ดีครับ รอดครับ แต่ว่า กองกลาง พี เอส เช ไม่รอดครับ โดนใบเหลืองไป ปารีสบุกขึ้นมาครับ แทงทะลุมาให้เลาตาโร่ตัดเข้ามา โอ้โห ย้อนหลังไปนิดเดียวครับ ย้อนหลัง เอ่อ เอ็มบัปเป้นะ โอ้โห ฮาแลนด์ทำอะไรเนี่ย เปเชยังได้บุกขึ้นมาต่อครับ ยังทำบอลกันอยู่ แล้วก็โดนแย่งไป บอลสวนกลับของบาร์เซโลนา ฮาแลนด์ได้บอล ออกมาทางเฟอร์รานตอเรสครับ ทดเวลาบาดเจ็บอยู่แล้วก็หมดเวลาครับ ไม่ใช่เฟอร์รานตอเรสด้วย เป็นอัลฟอนโซเดวีนะครับ แล้วก็เป่าตอนบุกอย่างนี้เลยนะจาน เดี๋ยวมาดูลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับผม ครึ่งเวลาหลังแทงมานะครับ เดยองแทงมาให้ราฟินยา ฮาแลนด์อยู่ในกรอบเขตโทษแต่เปิดไปเสาไกลหาเฟอร์รานตอเรส โดนเขี่ยวมาได้ครับ โอ้สวยงามมากนะครับ เปดรีได้บอลมาแล้ว จ่ายมาให้ฮาแลนด์ โอ้โห ฮาแลนด์พื้นที่น้อยไปครับ บาซ่ายังได้อยู่นะครับ จ่ายมาให้เปดรีเหมือนเดิม เปดรีอยู่นอกกรอบกำลังเปิดเข้ามา ให้ราฟินยาได้โขกครับ ไม่ตรงกรอบนะครับ โอ้ แล้วหลุดมาครับ โทนี่โครส กองหลังพยายามจะวิ่งตามนะครับ แล้วได้ยิงไกลครับ ติดเซฟของเทสเตเกนครับ สวยงามมากครับ เทสเตเกน พุ่งไป เมื่อกี้ไม่มีใครวิ่งตามทันเลยนะครับ ปารีสได้บุกมาครับ เนมา เนมาได้หลุดมาครับ แต่ว่าโทโมริวิ่งมา จัดการไว้ได้ครับ แทงบอลหลุดมาให้ฮาแลนด์อีกแล้วครับ ยิงด้วยซ้ายติดเซฟครับ บอลยาวๆมาทางซ้ายข้ามฟากมาให้เฟอร์รานตอเรสได้เปิดข้ามมาลูกนี้ฮาแลนด์รออยู่ครับ แต่ซัดไม่ตรงกรอบครับ น่าเสียดาย นี่นะครับ บอลมันห่างเท้าออกไปนิดเดียว เกือบจะได้นำเป็นสองประตูแล้วครับผม ฮาแลนด์หลุดมาอีกแล้วครับ แต่คราวนี้หลุดมาทางฝั่งซ้ายครับ มีคนรออยู่ตรงกลาง เปิดเข้ามาให้เดยองจะโขกครับ แล้วปารีสบุกมาครับ ดูเหมือนมีคนเยอะกว่าอย่างชัดเจนครับ รุยส์ เปิดเข้ามาตรงกลางให้เนมา เนมาโล่งๆ โอ้โห เนมา ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเนมาจะทำอะไรแบบนี้ ในนัดแชมป์ในนัดชิงแชมป์แชมเปี้ยนลีกนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าเนย์มาร์จะพลาดแบบนั้น ฟินยาบุกขึ้นมาทางขวาครับ มีคนรออยู่ในกรอบเขตโทษเปิดไปเสาไกลแบบโคตรไกลครับ แล้วยังได้ยิงนะ แต่ว่าติดเซฟไปครับ เอ็มบัปเป้ครับได้บุกมาในช่วงนาทีสุดท้ายทางซ้ายครับ เดียวๆกับโทโมริ โดนแย่งออกไปได้ครับผม ในฐานะที่เอ่อ ปีเก้นะครับ เขาจะแขวนสตั๊ดในจบซีซั่นนี้นะครับ ทีมเราเลยขอมานะครับ ให้เปลี่ยนเขาลงหน่อยนะ ก็เดี๋ยวให้ลงแทนโทโมริแล้วกันครับผม ถ้าลงมาแล้วเสียประตูเป็นประตูตีเสมอนะ ปีเก้นะ อย่านะ ดอนนารุมาก็ขึ้นมาด้วยครับ เปิดสวิงเข้ามา บอลยังอยู่ในอันตราย เคลียร์ออกมาได้ อัลฟอนโซเดวี่ แล้วก็หมดเวลาแค่นั้นครับ บาร์เซโลนาจากการคุมทีมของชาบี้นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนคุมเขาอีกทีนึงนะ พาบาร์เซโลนาสู่แชมเปี้ยนลีกได้ครับ ภายในสองซีซั่นเท่านั้น ทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับผม ก็คือซีซั่นต่อไปนะครับ ทุกคนรอดูเลยนะ บาร์เซโลนาจะเป็นแชมป์ของแชมเปี้ยนลีกครับผม นี่ครับ ก็คลิปในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Si la rigueur et la vengeance le font haïr ta sainte loi, que le pardon, que la clémence, mon Dieu, mon Dieu, les ramène en ces jours vers toi. Que le pardon et la clémence, oh mon Dieu, les ramènent vers toi. Mon Dieu, mon Dieu, les ramène en ces jours vers toi. Rappelons-nous.